สวัสดีครับ ผมชื่อสุภกิจ วงศ์ป่าครับ วันนี้ผมก็จะทำคลิป World Conqueror 4 ครับ ไปต่อกันเลยครับ ประเทศไทยจะส่งเงินสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เล่นมาถึงตรงนี้นะครับ ก็บุกต่อไป เดี๋ยวศัตรูมันก็แพ้ไปเอง ไม่ใช่หรอก นั่นมันกลยุทธ์ของลุงข้างบ้าน นั่นมันกลยุทธ์ของลุงข้างบ้านนะ อย่าไปใช้ อย่าไปใช้ครับ ไปดูดิ ประเทศไทยส่งเงินสนับสนุนให้ญี่ปุ่นก็แล้วกัน เอาไป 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 เออ นั่นแหละ เอาไป 1,000 แล้วก็เยอรมัน 1,000 ส่วนฟินแลนด์ก็เอาไป 100 พอแล้ว ฟินแลนด์ โรมาเนียเอาไป 100 ประเทศฮังการีเอาไป 100 ครับ เอาไปให้อิตาลี 100 บาท แล้วก็บัลแกเรีย 100 บาท สเปนก็เอาไปด้วย 100 โอ้ ให้พันธมิตรหมดเลยว่ะ จะหมดแล้วกะตัง เอาญี่ปุ่นเอาไปอีกสัก 100 ครับ เอาไป เอาไป แค่นี้แหละ ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่พันธมิตร แล้วตอนนี้ก็เดินในประเทศญี่ปุ่นนะ เดินได้แหละ เลือดสีเขียวเหมือนกันนะ เท่าที่เห็นนะ ประเทศจีนแตกไปนานแล้วจากที่เล่น เนี่ย ประเทศไทยยึดหมดแล้วเนี่ย ประเทศไทยช่วยญี่ปุ่นในการบุกจีนนะเนี่ย แค่นี้ก็ชนะ เราเดินต่อดีกว่า อเมริกาจะแพ้ เฮ้ย อเมริกาจะแพ้ว่ะ เอา อิตาลีมันจะชนะอเมริกาว่ะ ประเทศอิตาลีโหดอยู่ อิตาลีจะชนะอเมริกา แต่ดูเหมือนว่าสเปนน่าจะโหดกว่าเยอะเลย นี่พันธมิตรนะเนี่ย <coughs> พันธมิตรโหดว่ะ ไม่ บอทเล่นโหดกว่าคนหรือเปล่า ไม่รู้เกมนี้ เหมือนบอทมันโหดกว่าคนนะ แต่คนต้องใช้สมองไง บอทไม่ได้ใช้สมอง ประเทศจีนก็โดนยึดพื้นที่ไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ด้วยฝีมือของประเทศไทยกับญี่ปุ่น ไฟอักษาต้องสู้กับไฟธรรมชาติจริง ตูม ตอนนี้ก็บุกแคนาดาไปเรื่อยๆนะครับ บุกไปเดี๋ยวศัตรูมันก็แพ้ไปเอง นั่นมันกลยุทธ์ลุง อย่าเอาไปใช้ครับ กลยุทธ์ลุง ลุงตู่อะ เอ้ย เออ นั่นแหละถูกแล้ว กลยุทธ์ของลุงตู่อย่าเอาไปใช้ครับ บุกไปเดี๋ยวศัตรูก็แพ้ไปเอง เอื้อ ไอ้ที่แพ้ประเทศจีนแพ้ก่อน อุ้ย อิตาลีมาทำอะไรที่อเมริกาวะ อื้อหือ ไทยก็ยกพลขึ้นบกสิครับ รออะไร ไทยก็ยกพลขึ้นบกสิครับ รออะไร เออ <coughs> อ๋อ ให้เรือญี่ปุ่นบังหน้าไป จะเอารถถังขึ้นบกนะฮะ เออ ดีมาก เอาเรือญี่ปุ่นบังหน้าไว้ รถถังลงน้ำแล้วมันจะกากลงนะ มันสู้ไม่ได้ รถถังถ้าอยู่ในน้ำมันจะกากลง ต้องขึ้นบกก่อน ให้เรือบังนะ ถูกแล้วครับ กลยุทธ์อะ ให้เรือของญี่ปุ่นบังให้ก็แล้ว เรือบังอะดีแล้ว เรือญี่ปุ่นบังไว้ บังไว้ รถถังมันต้องขึ้นบกก่อนถึงจะโหดนะครับ อยู่ในน้ำมันจะกาก แล้วทางนู้นเป็นไงมั่ง อู้ อิตาลีมาจากไหน สเปนอยู่ทางนี้ด้วยเหรอวะ อ้าว ไปต่อ ไปต่อ อื้อหือ <coughs> สเปนมาได้ไงวะ อ๋อ มันมาจากทางยุโรปไง ลงเรือมา สเปนมาได้ เพราะว่าเอาเรือมาลงไว้ <coughs> โซเวียตแตกหรือยังนะ อ๋อ แตกแล้ว จำได้อะ โซเวียตพันธมิตรจีน โซเวียต เอาเรือญี่ปุ่นบังแล้วไม่ออก <laughs> บังแล้วไม่ออก แล้วจะขึ้นบกยังไง โอ้ บุกอเมริกานะครับตอนนี้ ไม่ ตอนนี้อเมริกามันยังไม่ใช่พันธมิตร อันนี้มันเหตุการณ์ในอดีตนะครับ ตอนนั้นไทยกับญี่ปุ่นยังไม่ใช่พันธมิตรของอเมริกา นี่มันเหตุการณ์ในอดีต ตอนนั้นยังไม่ใช่ไง บุก บุก บุกไปเดี๋ยวมันก็แพ้ ตูม ดูยังไงเป็นศัตรูกับประเทศจีนเหมือนเดิมเลย เอาละ ยึดแคนาดาครับ ยึดที่แคนาดาไปเรื่อยๆ กินแดกไปหมด บุกไปเรื่อยๆ เมืองนี้ให้ใครเนี่ย โอ้ เข้ามาแบ่งเค้กอะ ไม่ใช่แบ่งพื้นที่ แบ่งพื้นที่ โอ้โห ฝ่ายอักษะเดินได้เพียบเลย เยอะแยะไปหมดเลยครับ ฝ่ายอักษะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ทหารเยอะว่ะ เอาตังค์ที่ไหนมาสร้างวะ อ๋อ ลืมไปส่งให้นี่ โดยเฉพาะญี่ปุ่นนี่โคตรเยอะเลย แต่มันฉายภาพตรงนี้มา นี่มันในยุโรป มาดูกองทัพญี่ปุ่น โอ้ เพียบเลย เดินต่อดีกว่าวะ นี่ก็เดินในประเทศญี่ปุ่นอยู่นี่แหละไอ้ปืน <coughs> เอ้า อิตาลีแย่งพื้นที่ไปหมดเลย ช่วยสเปนก็แล้วกัน อิตาลีสเปนมาแย่งพื้นที่กันหรือเปล่าวะ เข้ามาเพื่อแย่งพื้นที่แน่ๆ ตรงนี้ตังก็รอก่อนนะค่อยสนับสนุน ว่าน่าจะไปสนับสนุนสเปนกับอิตาลีหรือเปล่า มันขึ้นบกได้แล้ว ไปญี่ปุ่นขึ้นบกมั้งไปไปไป เรือไม่ต้องบังฮะ ตอนนี้ก็เอาเรือออกมาให้ญี่ปุ่นกับอิตาลีขึ้นไปบนบกนะ มันจะบุกต่อมันเป็นกลยุทธ์ มีพันธมิตรคอยช่วยตลอดเวลา ตูม ไหนวะ อ่ะ ข้าม ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วนั่นเยอรมันยึดอังกฤษได้จริงๆวะเนี่ย <coughs> แต่อิตาลีได้เมืองลอนดอนนะฮะว่าเมืองหลวง ไป กองญี่ปุ่นขึ้นบก เอาละครับตอนนี้ก็ลดการใช้เสียง
น้ำตาล คนเขียว เขาทิ้งเจ้า แล้ว ทิ้งหยดผิวพี่ ถ้าเปรียบดังแหวนเจ้าหากดังแม้นเจ้าโดนสวมที่ เพชรที่งามหรือจะมี ถ้าสูงยิ่งกว่าดัชนีหรือไม่ น้ำตาล คนเขียว เขาทิ้งเจ้า แล้ว พี่ไม่ขอทิ้งขว้าง สูญสิ้นความสาวเจ้าจึงรู้ว่าเดินหลงทางพี่จะโปรด เจ้า อกน้อง ยังรักไม่จางรักนางเสมอ เป็นชายของเจ้าคืน พี่ก็ยัง คืน ต้อนรับการกลับมาของนาง จากที่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ต่างหากมาเธอที่ยอมเธอเจ้าไว้ น้ำตาล คนเขียว เขาทิ้งเจ้า แล้ว มันหยดผิวพี่ ถึงจะเหลือเด่นเพราะถูกคนทิ้ง มันงามแสนงาม พี่ก็ยัง ต้องทน รอรับรสหวานตามคนเขียว ที่ ชายของเราคนเดียว พี่ก็ยัง คืน ตอนรับการกลับของนาง จากที่ยังว่าง อกพี่ยังอุ่นเสมอ ต่างจากมาเธอที่ลง
ครับพ่อ
ความบัวเรียนทุกคนแล้วนั้น สอง ของเรียน ความคิดที่เธอฝันคืน คือหัวใจที่ยังเธอนั้นเรียก อย่าง ไป เดี๋ยวนี้ได้แบบปกป้องรักษาหมู่คนนั้นเลย ตั้งแต่โน้นเลย